ค่ะมาที่เรื่องดีๆบ้างนะคะ เรื่องของกรณีเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรินะคะสำหรับเป็นเวลา 12 ปีแล้วสำหรับโครงการนี้นะคะสำหรับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยอค่ะ มีการช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ที่ไม่มีที่ทำกินนะคะ ปัจจุบันนี้ก็แหมเติบโตขึ้นตามลำดับ
เปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ค่ะ
โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยออันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านโนนสวรรค์หมู่ 8 ตำบลพังขว้าง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2544 เพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ทุกข์ยากขาดซึ่งโอกาสและที่ดินทำกินกลับฟื้นคืนชีวิตเป็นคนใหม่ มีรายได้เข้าสู่ครอบครัวในทุกๆวัน ภายใต้แนวทางของความพอเพียง ซึ่งครอบครัวนายวาสนาเที่ยงพดุงนับเป็นอีกหนึ่งของความสำเร็จในโครงการ ที่แต่ก่อนสมาชิกทุกคนในครอบครัวประสบปัญหาด้านสุขภาพ รวมถึงการไม่มีที่ดินทำกิน ทำให้ปัจจุบันวาสนาผู้นี้กลายเป็นผู้อุทิศตนให้กับสังคม ด้วยการนำประสบการณ์ความสำเร็จจากงานภาคการเกษตร มาใช้ให้ความรู้กับประชาชนที่มาเยี่ยมชม เพื่อนำไปปรับใช้ให้หลุดพ้นจากความยากจน
ผมก็ขอขอบคุณทหารพัฒนาสอน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ เดี๋ยวนี้ครอบครัวของผม อยู่อย่างมีความสุขนะครับ มีทุกอย่างเดินเข้ามาได้กินเลย อยู่ดีกินดีแล้วอยากให้พระองค์ทั้งสองพระองค์มาเห็นความเป็นจริงนะครับทำสำเร็จจริงๆนะครับ ขอพระองค์ทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ สาธุ
เบื้องหลังความสำเร็จโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยออันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนอกเหนือจากพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีให้กับราษฎรแล้ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานทหารพัฒนาภาค 2 กองบัญชาการกองทัพไทย นับเป็นหน่วยสำคัญที่คอยให้ความช่วยเหลือราษฎรในทุกๆด้าน ตั้งแต่เริ่มจัดตั้งโครงการจวบจนสมาชิกทุกครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเป็นต้นแบบของการดำเนินชีวิตตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง
นับตั้งแต่ได้มีพระบรมราชานุญาตให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าดำเนินการช่วยเหลือราษฎรที่ยากไร้ตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยอ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ ปัจจุบันราษฎรกลุ่มดังกล่าว สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างพอเพียง พออยู่พอกิน มีความสุขตามอัตภาพตามความขยันหมั่นเพียรของแต่ละครอบครัว นับแต่นี้ไปหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็จะยังคงยืนอยู่เคียงข้างเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เพื่อทำให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยออันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นอีกโครงการต้นแบบที่พร้อมจะให้ประชาชนคนไทยได้เข้าศึกษาแนวทางการสร้างอาชีพและรายได้ เพื่อให้ทุกคนหลุดพ้นจากความยากจนอย่างแท้จริง ข่าวภูมิภาคทรว 5 จังหวัดขอนแก่น รายงาน